วันนี้นะครับเรามาติดตั้งกังหันตีน้ำโซล่ารเซลล์นะครับ รุ่น 4 ใบพัด เป็นโครงยกสูงเป็นโครงสแตนเลสนะครับ ที่อำเภอเมือง จังหวัดนครนายกนะครับ เป็นบ่อนะครับ บ่อเลี้ยงปลา นะครับ สระบ่อค่อนข้างใหญ่แล้วก็ยาวนะครับ ใหญ่แล้วก็ยาว นี่ครับการตีครับ แดดเยอะอยู่แล้วนะครับในเมืองไทย นะครับร้อนมากเลยนะครับนั้นไม่ต้องห่วงครับ ยิ่งแดดแรงก็ตีแรงนะครับ เราติดตั้งทั่วประเทศนะครับ รับติดตั้งทั่วประเทศนะครับ ฮะ เดี๋ยว